บ้านหนองไม้เฝ้า ชุมชนที่ในอดีตเคยเป็นหมู่บ้านที่มีปัญหาขยะล้นเมือง จนถึงขั้นส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน
เป็นที่ทิ้งขยะเลยครับเดิมมันเป็นร่องน้ำที่คลองชลประทานขุดไว้แล้วก็เอาขยะมาถมทิ้งกันไว้พอ4 วัน 5 วันมาจุดเผาเป็นวันเป็นคืนมันก็ไม่หมดนะครับ
5 ปีที่แล้วนะครับ หมู่บ้านของเรานะ จะมีการทำความสะอาดถนนหนทางนะครับ เก็บกวาดตัดกิ่งไม้ แต่ว่ากลายเป็นนำขยะ จากท้องถนนนะ ย้ายขยะไปกองรวม แล้วก็ไปเผา
เมื่อขยะคือปัญหา การนำแนวคิดการจัดการขยะที่ถูกต้องจึงเป็นหลักสำคัญในการบริหารจัดการขยะผ่านฐานการเรียนรู้ภายในชุมชน เพื่อสร้างความตระหนักรู้ให้กับชุมชนและบุคคลภายนอก
ในอดีตจะมีชาวบ้านทำความสะอาดหมู่บ้าน แล้วก็จะตัดกิ่งไม้ใบไม้ แล้วก็เผาทำให้เกิดมลภาวะมลพิษกับสิ่งแวดล้อม ผมจึงมีแนวคิดจะทำอย่างไรจับขยะเหล่านี้ เลยไปดูงานที่หลังพับกลับมาเลยไหม เราก็มีมูลวัวอยู่แล้ว ก็เลยเอามาเป็น ปุ๋ยอินทรีย์ ต่างคนต่างมาปลูกช่วยกันปลูกอย่างเงี้ยแล้วใครจะกินก็มาเก็บ ชาวบ้านมาเก็บได้ โดยไม่หวงอะไร เหลือจากนั้นก็ให้ที่เสียแล้วก็ให้เป็ด ให้ไส้เดือนมั่ง เนี่ยเราไม่ทิ้งหรอก
การจัดตั้งฐานการเรียนรู้อันนี้นะคะ ก็เกิดจากว่า เราอยากจะแบ่งปันข้อมูลความรู้ที่เกิดขึ้นในชุมชนของเรานะคะ อันดับแรกเนี่ยค่ะ มีการแบ่งปันให้กับคนในชุมชนก่อน ตามไปด้วยให้กับผู้ที่จะมาศึกษาเรียนรู้ เราใช้หลัก 3R ไปเป็นตัวเชื่อม ขยะ 1 ถุงหรือว่าถุง 1 ลูกเนี่ยนะคะ เราไม่ได้แปลว่าใช้แล้วทิ้งเลย เขาสามารถนำไปใช้ซ้ำทุกคนสามารถนำหลัก 3R ไปประกอบกับขยะทุกตัวที่เรามี มันจะทำให้เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้แปลว่าขยะต้องทิ้งเลย เราแค่รู้จักวิธีการจัดการขยะให้ถูกต้องแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นนั่นเอง
ป้าบินเป็นช่างเย็บผ้า ชอบเอาเศษผ้าที่เหลือๆนะสะสมไว้ เอาเศษผ้าน่ะมาทำเป็นสิ่งของต่างๆ ก็ต้องเอาเศษผ้าเก่าๆในครัวเรือนผ้ายืดผ้าอะไรมาทำแจกจ่ายหมู่บ้านลองใช้ พอมันเข้าท่ามากมากขึ้นมาจะเป็นก็ติดต่อตามโรงงาน
แต่ก่อนนี้จะใช้สารเคมีเนี่ยเป็นจำนวนมาก ซึ่งมันก็จะเกิดพวกขยะ เช่นขวดยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงฆ่าเพลี้ยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทิ้งไม่เป็นที่เป็นทางเงี้ยค่ะ เราก็จึงมารวมกลุ่มกันทำน้ำหมักชีวภาพ ขั้นตอนทำนี้ไม่ยากเลยค่ะ ง่ายมากแล้ววัตถุดิบส่วนใหญ่ของเราก็จะหาได้ในหมู่บ้านของเราเงี้ยค่ะ แล้วก็ชาวบ้านในที่นี่ก็ถ้าใครมีวัตถุดิบที่ในครัวเรือนของตัวเอง ก็นำมาให้ที่ฐานของเราเพื่อทำน้ำหมัก เราก็นำไปแบ่งปันให้กันใช้อย่างเงี้ยค่ะ
เดิมทีหมู่บ้านหนองไม้เฝ้าหมู่ที่ 4 มีอาชีพทำไร่ทำนาทำสวน เสร็จจากการทำไร่ทำนาก็จะเดินไปหัวไร่ปลายนาเจอต้นไผ่กิ่งไผ่มันล้ม ก็ตัดมาเผาไฟทิ้ง ก็เกิดเป็นมลพิษมลภาวะให้กับโลกร้อน และปัจจุบันนี้เลยไม่ได้ทำแล้วไม่ได้เผาไฟทิ้งเอามาทำมาแปรรูป จากสารเป็นเพื่อกระด้งตะแกรงตะกร้า เพื่อเป็นรายได้ของชุมชนในหมู่บ้าน
หมู่บ้านข้างเคียงของเราค่ะ จะมีตลาดนัด แล้วจะมีพ่อค้านำเศษผักเศษผลไม้มาทิ้งไว้เขตติดต่อกับหมู่บ้านทำให้สกปรกส่งกลิ่นเหม็น จึงได้มาปรึกษาหารือกันว่าจะทำไงกับเศษผักเศษผลไม้ที่มันเน่าเหม็นนี้ดี และบ้านผู้ช่วยหมู่ที่4เลี้ยงวัวนมเป็นจำนวนมาก เราจึงได้ตัดสินใจเลี้ยงไส้เดือน เพราะว่าการเลี้ยงไส้เดือนใช้มูลวัวเป็นอาหารหลัก และใช้เศษผักเป็นอาหารรอง
กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมเข้ามามีบทบาทกับชุมชนของเรามากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลข่าวสาร หรือการเอื้ออำนวยในเรื่องตัวบุคลากรที่มีคุณภาพเข้ามาช่วยชุมชนของเราค่ะ ข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยสามารถมาปรับให้เข้ากับบริบทของชุมชนเรานะคะ เราก็ได้ข้อมูลแล้วก็คำแนะนำจากกรมนี้แหละค่ะ
จากวันแรกที่ลงมือร่วมแรงร่วมใจเพื่อแก้ไขปัญหาขยะ ส่งผลให้ในวันนี้ ปริมาณขยะของชุมชนบ้านหนองไม้เฝ้า ลดลงแทบเป็นศูนย์ และก่อเกิดรายได้ให้กับชุมชน พร้อมทั้งส่งผลให้ชุมชนบ้านหนองไม้เฝ้า คว้ารางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโครงการประกวดชุมชนปลอดขยะ Zero Waste ปี 2565 ประเภทชุมชนขนาดกลางที่ผ่านมา
เห็นเขาอุ้มถ้วยพระราชทานขึ้นรูปของในหลวงนั้นอยากจะร้องไห้ตั้งแต่เดินขบวนแล้วยายวินนั้นน้ำตาจะไหลเลยว่าโอ้โหความสำเร็จความเหนื่อยตรงที่เราเหนื่อยกันมาทำ มันหายหมดอะ
ก็ช่วยกันลด ขยะเหล่านั้นด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าประเทศของเราจะได้สะอาดสะอ้านอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งที่เราได้มาพร้อมกับถ้วยนะครับ คือความสะอาดในหมู่บ้าน แล้วก็สุขภาพของชาวบ้านและผู้นำนะครับ ที่อยู่อาศัยใน หมู่บ้านนี้
จงช่วยกันนะครับรักษาความสะอาดคัดแยกขยะอย่างถูกวิธีแล้วขยะมันจะลดลงไปโดยอัตโนมัติอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะลดโลกร้อนได้นะครับอันนี้